สวัสดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อค่ะเนาะมื้อนี้ มื้อนี้แม่เพ็ญก็มาฮอดหลวงพระบางแล้วเนาะก็จะเว้าภาษาหลวงพระบางให้ เอฟ ซี ทางช่องฟังเด้อเนาะ เพราะว่า มาอยู่หลวงพระบางแล้วต้องเว้าภาษาหลวงพระบางเนาะ เอฟ ซี เนาะถ้าผู้ใดบ่เข้าใจเพ็ญก็ขอโทษขออภัยนำเนาะก็ทักก็คอมเมนต์มาบอกเนาะว่าเข้าใจบ่เว้าภาษาหลวงพระบางเนาะ ถ้าบ่เข้าใจก็ขอโทษนำเนาะถ้าผู้ใดเข้าใจผู้ใดอยากฟังเพิ่นก็ยินดีจะเว้าให้ฟังเนาะ ค่ะ เอฟ ซี เอา มื้อนี้เมื่อวานนี้เพิ่นกับน้องคำแพงก็ออกจากบ้านตอนแปดโมงเช้านะคะแปดโมงเช้า หรือว่าสองโมงเช้านะคะ เอฟ ซี แปดโมงแปดโมงเช้าหรือว่าสองโมงเช้าเนาะ ก็ออกจากบ้านแปดโมงเช้าแล้วก็ อ่ามาฮอดเวียงจันทน์เที่ยงเนาะ มาฮอดเวียงจันทน์เที่ยงแล้วก็ออกจาก สถานีรถไฟเวียงจันทน์ก็ซ่องบ่ายสองโมงครึ่งเนาะค่ะบ่ายสองโมงสามสิบนาทีเนาะ เอฟ ซี เนาะบ่ายสองโมงครึ่งเนาะค่ะ ออกจากสถานีรถไฟ เนาะก็มาถึงที่หลวงพระบางตอนห้าโมงครึ่งถึงที่ถึงที่สถานี เนาะ ถึงถึงฮอดสถานีรถไฟสี่โมงครึ่งเนาะ เอฟ ซี เนาะก็ออกจากสถานีรถไฟมอเหือนก็พอดีห้าโมงเนาะฮะ พอดีห้าโมงครึ่งเว้าหลวงพระบางได้เว้าไทยได้เดี๋ยว เอฟ ซี จะหัวค่อนเด้อจะหัวจะหัวเราะเพิ่นเด้อค่ะเนาะจะเว้าให้ อ้าว เจ๊หนูปิดเพลงให้หน่อยค่ะปิดปิดปิดเพลงให้แน่ ปิดเพลงให้แน่เดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์ <laughs> เดี๋ยวสิพาไปถามเอื้อย เดี๋ยวสิพาไปถามเอื้อยว่าเอื้อยเห็นยังขายขายของขายอีหยังคือขายเป็นจังซี่ ขายยัง สบายดี
สบายดี
เอื้อยผู้ที่สาม
ให้กระแลม ให้กระแลม
เอื้อยคนที่สามนะคะ เอฟ ซี
ให้กระแลมขายเด้อ
อันนี้พี่สาวคนที่สามเนาะ พี่น้องทั้งหมดเจ็ดคน แล้วก็มีผู้หญิงหกคน ผู้ชายหนึ่งคนชายโทนชายล่าชายเดียวเอาแต่ใจเนาะ <laughs> เอ้ยนางขายของชำอยู่ที่หน้าบ้านตัวเองเนาะอันนี้จะเป็นบ้านพี่สาว เป็นร้านเล็กๆพอได้ค่ากับข้าวกินแต่ละมื้อเนาะ ก็บ่ได้กำไรหลายเนาะได้บาทสองบาทได้พันกีบสองพันกีบ ได้พันกีบสองพันกีบเนาะ เอฟ ซี เนาะเว้าหลวงพระบางถ้าฟัง แล้ว ถ้า เอฟ ซี ผู้ใดมักเนาะคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องคำแพง channel ให้แม่เพนและน้องคำแพงด้วยเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เพนในการหาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะเนาะ คลิปนี้เพ่นก็จะเอาแนวทางฮานอยของเซียนศรีสะเกษแล้วก็ของย่าขวัญเนาะค่ะ มาฝากมาตอน เอฟ ซี เด้อจ้าเนาะ นี่ค่ะ
วันนี้เขาทำ
เนาะเมื่อวานนี้ ผู้ใดถูกเด้เนาะทั้งลาวทั้งฮานอยเนาะค่ะถ้ามีผู้ถูกก็ดีใจนำเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ถูกก็สู้ต่อเพราะว่าเฮามักเล่นอยู่แล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะ อันนี้จะเป็นค่ายทหารเนาะ เพราะว่าพอเพ่นเมื่อก่อนพอเพ่นจะเป็นทหารเนาะก็เลยได้มาอยู่ติดกับค่ายทหารเนาะ ค่ายทหารย่างขึ้นไปนี่เนาะ ค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเมื่อใดได้ไปเที่ยวบอนสวยๆงามๆก็จะถ่ายบรรยากาศมาฝากมาตอน เอฟ ซี คือเก่าเนาะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าบ้านตัวเอง นี่ค่ะเพิ่นก็จะขายกับข้าวสดเนาะกับข้าวสดอยู่นี่ร้านค้าอยู่นี่เนาะ ร้านค้าอันนั้นก็ร้านค้าเด้อ เอฟ ซี ร้านค้า บ้านเพ่นก็จะติดกับหลวงพระบางเนาะข้ามโขงไปก็จะเป็นหลวงพระบางถ้าไปฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าไปฮอดอ่าจังหวัดน่านเนาะถ้าไปทางนี้ฮอดจังหวัดน่านเบิ่งเด็กน้อย เด็กๆได้ของเล่นแล้ว เอาคือบ่ต่อสายยางมาพี่ คือบ่ต่อท่อมาพี่ มันบ่ฮอดบ่ท่อนะ ท่อบ่ฮอด ไปซื้ออีกก็ได้ตัวอีกจากสิบเมตรมันก็ฮอดวะ
แต่แม่ยักยักเอานำน้องได้นะ
น่ะคำแพงมาหวัดดีจ้า เอฟ ซี แล้วลูก มันมีมูแล้วค่ะ รู้จักภาษากันอยู่บ่ล่ะ <laughs> ฮู้เนาะคำแพงเว้า
เดี๋ยวน้อง
เว้าหยังก็ฮู้จัก
น้อง
อย่าไปแย่งของน้องเอออย่าไปแย่งของพี่ลูก โอ้ยเจ้าสิตักมาใส่บ่ได้ดอกไปซื้อสายยางมาต่ออีก อันนี้ไอ้เขยเนาะ อันนี้ไอ้เขยพ่อของคนที่ไปอยู่กับเพ่นเนาะ พ่อของหลานสาวคนที่ไปเอาคำแพงกับอยู่กับเพ่นเนาะ นี่ค่ะเป็นทหาร ไอ้เขยผู้ที่สี่นี่เนาะ สวัสดีจ้ายายสบายดี
จ้า
เอาเว้าล่วงพระบางบ่ฮาเว้าไถ เออ
สบายดี
นี่แม่เฒ่าเนาะแม่เฒ่าหรือว่ายายเนาะ อายุจักปีแล้ว
หกสิบห้า
หกสิบห้า ยังเฒ่าแท้ <laughs> หน้ายังเหี่ยวแท้
ถ้าย้อนโรคพยาธิในตัวนี่แหละ
ยายยายเป็นคนบ่สำบายเนาะจะมีโรคหลายโรคโรคประจำตัวหลายอย่างเนาะก็เลยดูแก่มากเลย <laughs> ฮ่าฮ่าเฮ้ยตากแดดติดำเมื่อแล้วกลับบ้านนี่กลับบ้านดำแท้ๆอีพ่อกับยาลืมแล้ว นี่เนาะ ไปไปเบิ่งแนวทางกันก่อนเนาะค่อยมาเล่นกับคำแพงต่อค่ะ เอฟ ซี เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพนด้วยเด้อค่ะเนาะนี่ค่ะ ในบ้านค่ะ โอ้ยประตูห้องก็เปิดคักเนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของย่าขวัญวันนี้เด้อจ้ะ วันที่ สิบเอ็ด เมษายนสองห้าหกหกเนาะย่าขวัญเพิ่นก็ใจดีเนาะค่ะ ฝากแนวทางกับอันลูกไผ่เพิ่นเนาะส่งมาให้ทาง เอส เอ็ม เอส เนาะ ลูกไผ่เพิ่นเป็นคนส่งมาให้เนาะค่ะก็ขอขอบคุณย่าขวัญขอขอบคุณอ่าเซียนศรีสะเกษหลายๆเด้อจ้าที่เอาแนวทางมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะเนาะเพราะว่า เอฟ ซี รอถามมาหลายมือแล้วเนาะค่ะของย่าขวัญแล้วก็ของเซียนศรีสะเกษเนาะค่ะนี่ค่ะ ศูนย์ห้าศูนย์แปดสองห้าเนาะศูนย์สองสองแปดแปดห้าเก้าสองหกสองเก้าสี่เก้าหกหกสี่สองสี่เนาะค่ะเน้นที่สองห้าสองแปดแปดห้าเก้าสองอาจจะหลายคู่แน่เนาะค่ะแต่ว่าให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปเลือกเล่นตัดเล่นกันเด้อจะเอาไปพิจารณาเอาเนาะแล้วก็เอาไปเทียบใส่ของหลายๆอาจารย์เนาะว่าตรงกันตัวใดก็ให้ เอฟ ซี จัดตัวนั้นเนาะเพราะว่าย่าขวัญให้มาชุดเต็มเนาะชุดเต็มแล้วแต่ว่าเพิ่นเน้นให้เนาะเน้นให้อยู่สี่คู่ค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อจากแนวทางฮานอยของย่าขวัญนะคะ นี่ค่ะ ศูนย์ห้าศูนย์แปดสองห้าเนาะศูนย์สองสองแปดแปดห้าเนาะแล้วก็เก้าสองหกสองเก้าสี่เนาะค่ะ เอฟ ซี เก้าหกหกสี่แล้วก็สองสี่เนาะเน้นที่สองห้าสองแปดแปดห้าเก้าสองนะคะ นี่ค่ะแคปหน้าจอแล้วบ่ค่ะถ้าแคปหน้าจอแล้วมาเบิ่งต่อของ แนวทางฮานอยของเซียนศรีสะเกษได้เลยเนาะ นี่ค่ะ แนวทาง ฮานอยของเซียนศรีสะเกษวันนี้เนาะของเซียนศรีสะเกษก็ให้มาเล่นได้ทั้งสามนอยเด้อจ้าเนาะ บนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับแปดนะคะของเซียนศรีสะเกษเนาะ บนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับแปด จับคู่สามตัวให้ก็มีแปดหนึ่ง แปดเนาะแล้วก็แปดแปดหนึ่งค่ะ เอฟ ซี สองคู่ค่ะแล้วก็จับคู่สองตัวมีหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดสองเอ่อหนึ่งหกหนึ่งห้าเนาะแล้วก็แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดหกแปดห้าค่ะ เน้นที่หนึ่งแปดแปดหนึ่งกับแปดเจ็ดแค่นี้เนาะ ค่ะเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อจ้าเนาะ ส่วนของอาจารย์สวัยยังบ่ได้เด้อจ้าเนาะเพราะว่าเพิ่นบอกเพิ่นมาแล้วว่าวันที่เก้าฮอดวันที่สิบหกเนาะเพิ่นอาจจะบ่มีเวลาส่งแนวทางให้เพราะว่าเพิ่นติดธุระแล้วก็ติดงานเนาะ ติดงานหลายงานต่อๆกันเนาะเพิ่นอาจจะเมื่อยเพิ่นเพลียก็ให้เพิ่นพักผ่อนเนาะขอก็ขอขอบคุณอาจารย์สวัยหลายๆเนาะ มีน้ำใจต่อช่องน้องคำแพง channel เรื่อยมาเนาะค่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นเสร็จงานเนาะแล้วค่อยเอาแนวทางของเพิ่นมา เล่นกันต่อนะคะ มา พิจารณากันต่อนะคะนี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนศรีสะเกษนะคะ บนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับแปดจับคู่สามตัวก็มีแปดหนึ่งแปดแปดแปดหนึ่งสองตัวก็มีหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งห้าเนาะค่ะแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดหกแปดห้าเน้นที่หนึ่งแปดแปดหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ดนะคะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะก็สุดท้ายแล้วเนาะค่ะ เพ่นก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังไปด้วยกันกับแนวทางฮานอย ของเซียนศรีสะเกษแล้วก็ย่าขวัญวันนี้นะคะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้า แนวทางดีๆ เด็ดๆเนาะ ค่ะ อย่าลืมเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นะคะไปเล่นเบิ้งน้องคำแพงเล่นน้ำค่ะ จ้าเอ๋ ทำอะไรโอ้โห หัวร้อน
ขึ้นมามาแล้วเนาะ
เล่นน้ำคนเดียวเลยเหรอ เฮนนะเฮนนะเออเอาบัดดีจ้า เอฟ ซี หน่อยบัดดีจ้า พูดนะเอ้าคือบ่เอากางเกงใส่ให้มันเนี่ย แต่พูดนะ เมื่อคืนนี้มันลุกมาอาบน้ำคนเดียว มันหอน เข้าห้องน้ำตักน้ำเสือเสืออยู่คนเดียวไหม
โอ้โห
<laughs> เอาคือเห็นเมียแล้วเป็นยังเส้นบาทนี้ หืม
จะตื่มนำ
เอาเว้าหลวงพระบางให้ เอฟ ซี ฟังได้เอาเว้าหลวงพระบางดู สบายดีไหม สบายดีดู คนสวย คนงาม นี่สาวหลวงพระบาง <laughs> แกงล้าน แกงล้านทำไมนะคำแพงนะ
พอแล้ว
เห็นนะ เอ้ย เห็นนะเออคุณนะเอ้
เดี๋ยวนี้เรานอนลงเลยก็นอนลุยลงเลย
ย เออ เออพอแล้วซ้ำนี่แหละน้ำจังบ่อันนั้น นี่นะ ลุงเพิ่น อันนี้พี่เขยคนโต พี่เขยคนที่สี่ ค่ะ เป็นทหาร <laughs> เอ้า เอาแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ สุดท้ายเพ่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งช่องหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุก ๆ วันนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ จ้า คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า สบายดีเนาะ